ชาปาเนี่ยเป็นที่ประชุมของเราเทพเทวาของเวียดนามตอนที่หลวงพ่อไปเนี่ยเปลี่ยนห้องเต้ของเวียดนาม่ะผู้ปกครองสวรรค์นี่เรไเป็น้องมาลงมาสนทนาที่นั้นไงน้อมมาไต้กวันเขาขึ้นเรือแล้วก็รอหลวงพ่ออยู่น่ะเขาเป็นเจ้าแห่งสวรรค์ที่นั่นมานานนานมากระหว่างเงี้ยเปลี่ยนห้องเต้ ั่เนไ่อยเดนีคือเป็อที่มันเป็น่องที่มันเปยนเืองท่มันร่อีันเ็นเนเป็่อมนเ็นเ่อไมนปแร่ันเป็อมเป็าเรื่อนนเอกนเปเอันเ็นเร่อมันป่อ่หื่องทมันเป็าเรื่อรืางัเเนเงทน่อง่งี้องไรทั้งหมด จะปรับเข้าสู่การโผดสัตว์อะพอเห็นหลวงพ่อไปเที่ยวโผดไปเรื่อยๆนั่นนี่เขาท่านก็เขาก็ท่านก็ร้อนองเขาบอกไอ้อยู่ี่อยู่ได้ยังไงติดสุกติดวัยได้ยังไงท่านหลวงพ่อในลงทุน้วยความหมดทนลงทุนนวยความยากลําบากลงทุนด้วยความทนยากการสัปัตลงทุนด้วยความเบื่อกังเลย เพาะสังควัดน <si> ี่มันก็อย่างเนี้ยมันก็หยาบๆแบบนี้ในการนี่ไม่ได้ปอดได้ทั้งหมดที่เม้นอครูมันก็ต้องลงมาเป็นภาาหยาันกะเตะโล้องขยันลงด้วยขยันขึ้นขยันลงรงล่่จะได้ชัานานกับสิ่งที่ตัดลอกเขาติดขาดข้องคาอะไรสมุทไทยอะไรเรื่อยๆจบสมูทไทยช่วยเขาได้จบเพียจบทุกช่วยก็ได้ต้องลงให้ชันนานึ้นลงให้ชันาน ลังส้วมกันองห้องทูกสอนาไปนไมมาก็อืมหลังน้ำพระเนตรเลยนี่เปลี่ยนทงเต้ฟังพ่อน้ำตาหลังหลังน้ำพระเนตรเลยทุได้ไงลวงพ่อเลยเรียวพาาอกาศสละ้เงเมนสนอยู่ อยู่สวรรค์น,นานจนเกลียดมนุษย์อ่ะจนออที่เดยดมนุษย์เ็นเหม็นมนุษย์คือมนุษย์จะ <laughs> ม,มันมีแต่แ <laughs> บบหยาบอ,อะไรอย่างงี้มันก็ธรรมดาแหละ องค์ุูชาก็ต้องลงมาตัดรูปแบบโลกมนุษย์นี่จะได้ปลอดได้ทั้งภูมิเน้อสูงภูมิชั้นล่างมต้องมีรูปอย่างนี้ขึ้นให้ภาคหยาบก็เห็นกันมันตัดรู้ในภาคที่พวกภาคหยาไม่เห็นด้วยกอกันไม่ได้แต่นั่นต้องอาศัยภาคหยาเป็นสื่อเชื่อมโยงปลอดข้างหยาด้วย ก็ื้อมโยงกัาราดูทุดวิถก็ต้องละความสุขตการส้การความสบายสระหสัความยึดติดตาปลามันใจเป็นที่ท่องเที่ยวของคนตาปาปที่ึดอืมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีแล้วติด รถก็ติดธรรมชาติติดสุขติดสบายติดเที่ยวติดกินติดดื่มติดเล่นติดสนุกมันก็ไล่สาระตลอดชีวิตมันก็ไม่ได้เป็นที่ประทับใจของเราเทพเทวาทั้งหลาย เพวกภาคที่ทั้งหลายนี่เขาจะรู้ดีว่าถ้าคุณไปหมกมุ่นกับอารมณ์ไหนคุณก็ตกต่ำด้วยอารมณ์นั้นบารมีคุณก็ตกต่ำลงด้อารมณ์หนึ่งคุณหมกมุ่นอะไรคุณยึดติดอะไรคุณก็ตกต่ำจากการยึดติดตามลงเ็าเห็นชัดเขาก็ไม่เอาด้วยอยู่กันแบบไม่อะไรกับอะไรเ พยายามท่านหมกมุ่นอะไรนี่ไม่ซื้อมาคื้อในหลังมื่จะดีใหม่เลยจะดีตอนนั้นก็ใช้เนื้อหาตัดสรุปเรื่อยๆไหมเรื่อยๆลูกนะทุกอย่างเลยนะตัดกายนะไหมแม้กระทั่งไหมเองอะไรเงี้ยทุกอย่างที่จะตัดรอบแห่งการหมกมุ่นให้ตัดรอบแห่งการเวียนเกิดเวียนดับให้ตัดรอบแห่งสัมผัตให้ตัดรอบแห่งสัมผัสแห่งอารมณ์ให้ตัดเหริญโภคกัน สองนี้มันยิ่งกว่าสูงยิ่งกว่าต่ำเนื้อหาตัดสรูปเนี่ยมันนอกเหนือสูงนอกเหนือต่ำก็ติดกับกระโหลกเลยเนาะไม่ในข้างตัวไม่เองในรูปมันนอกเหนือภูมิสูงนอกเหนือภูมิต่ำเนาะขบวนไหวกากอดก้อยก้าวการก้อยทักภูมิต่ำก็หมอกมุ่นแต่อารมต่ำต่ำเมย์รั้มอ้าใหม่ไว้ใกล้กันภูมิที่สูงก็พอใจในลมตาหนิดอารมณ์นิ่งอารมณ์เฉยมันก็ยังติดอยู่เพราะภูมอยู่แต่สิ่งที่ให้เนี่ยมันจะนอกเหนือภูมิสูงภูมิต่ำ ไม่ต้องไม่ต้องเอาไม่ใช่การเอาตอนแบบพอไมไม่กระทั่งไม้เองกันเรื่อยๆมันก็ไม่เอาอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีมาเป็นประมาแล้วไม่เอาทั้งสองอย่างทั้งอารมณ์ดีไม่ดีมันไม่ใช่การเอาละอ่าวางไม่เอาวางแล้ะคลายไม่เอาคลาย มันไม่ใช่ตัวไปเจริญสติเอาเลยนะไม่ใช่นะถ้าไปเจริญสติเลยก็มันก็เอาอยู่เจริญธรรมที่ก็เอาอยู่มันไม่ตัดเราต้องไหมไปเลยไหมมันก็ทั้งตัวไหมเองไปเลยตัดเลยตัดเลยอืาไม่ใช่ไปเจริญตัวไหนเจริญเอาตัวไหนไหมกันเลยไหมตัวไหมเองไปเลยไม่เกี่ยวไม่กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองอย่างเงี้ย ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองทุกอย่างไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองทุกอย่างแทนที่เราจะไปไม่ใช่อะไรไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองแหละทุกอย่างคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองแบบนี้นะสรุปเนื้อหาตัดสุลแล้วมันจะนอกเหนือทั้งภูมิทั้งสูงภูมิทั้งต่ำภูมิทั้งสูงภูมิทั้งต่ำมันจะไม่เป็นภูมิ เป็นเนื้อหาตัดสินุช่วยสส่ตอนเราก็ใช้กับทุกสิ่งที่อย่างทุกที่ในโลกใบนี้องค์พธะอะไรเจ้าเต็มไปหมดนผ่านพิดอนมามากมาย จะไปกองก็เยอะท่านโดดแล้ท่านปวดในโลกเนี้ยเยอะแยะไปหมดซ้อนลอยกันไปซ้อนลอยกันมาอย่ทุกที่อย่างฮาลองใบก็เหมือนกันตามเกาะต่างๆนะรู้ไหมเป็นที่อยู่ของผู้บำเพ็ญอรหันเจ้าสมัยก่อนทั้งนั้นเออที่หลวงพ่อไปโปรดไปนั่งเรือโปรดสิ่งไม่ไปรู้ ไม่ใช่มีแค่ผู้ปฏิบัติในยุคหลังหรือผู้บำเพ็ญในยุคหลังมันไม่ใช่สมัยก่อนเป็นที่อยู่แล้วท่านเดเป็นข้าพพิธีแต่ถ้าเราใช้ตัวปฏิบัติมันจะเข้าไปถึงท่านเพราะตัวปฏิบัติมันยากเราต้อง ละตัวละเองทิ้งตัวทิ้งเองไม่เอาตัวไม่เอาเองอย่างเงี้ยไม่ยึดไม่ทั้งตัวไม่ยึดเองคลายจากตัวปฏิบัติเอามันจริงจะสอดคล้องกันทได้เป็นเนื้อหาเดียวกันทันเนื้อใช้ตัวปฏิบัติเข้าถึงท่นไม่ได้เพราะตัวปฏิบัติมันเป็นสมูดไทยมันหยาบเป็นตันหาอยู่ตัวยึดติดอยู่มันไม่ใช่เนื้อหาตัดทะลุ ตัวปฏิบัติเป็นตัวเกิดดับเป็นตัววนเวียนอยู่เราต้องเนื้อหาตัดตามท่านก็ไม่อะไรทุกอย่างก็ไม่ปฏิการไม่ไม่ได้ทั้งไม่นั่นแหละแล้วมันจะไม่หยาบไม่แล้วจะเป็นเนื้อหาเดียวเวลาไปพุทธะมหาบรมีอนี่มันจะสื่อว่า นี่เวลาเราไปปวดแล้วก็ไปปวดพวกที่ยังตกค้างอยู่เราต้องดูภาพการช่วยเทโดที่น้อยเขาดังก่อนตุ่มดับดีเทอไม่ต้องมีเทอปวดอะไรหันเทอดีเทออะไรปวดสมรชาที่ตกค้างตัวนด้นหลานท่านท่านก็เป็นกําลังช่วยเธอดับล้างช่วยสังวาสท่านก็ดับล้างช่วยเป็นกําลังช่วยของเธอไปด้วย เพราะท่านก็ใช <No> ้นภาพูกรธแล้วคลูกแต่เธอต้องมันแม่นหน่อยเป็นเพื่อใช้ประโยชน์ที่มันไม่แม่นอประโยชน์ที่มันล้างกันในประโยชน์นั้นต้องฟังนะฟังจากเัา